คลิปนี้ขอเอาใจสายคาเฟ่ hopper ด้วยการรวบรวมคาเฟ่เชียงใหม่ที่ร้านสวย ถ่ายรูปมุมไหนก็ปังปุริเย่มาฝากกันค่ะ ใครที่มี plan ว่าจะไปแอ่วเจียงใหม่ต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะว่าแต่ละร้านที่เราคัดมามีมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ แถมยังจัดเต็มความอร่อยทั้งเมนูเครื่องดื่มและขนมหวานค่ะ อีกทั้งยังอยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ มีมาให้เลือกครบทั้งแบบในตัวเมือง ในอำเภอแม่ริม แม่แตงและก็แม่กำปอง ว่าแล้วตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีร้านไหนถูกใจเพื่อนๆกันบ้าง ประเดิมที่แรกกันที่ Transit No. 8 ค่ะ คาเฟ่เชียงใหม่สุดฮิตที่ผู้คนนิยมไปเช็คอินถ่ายภาพสุดปังกับทางม้าลายที่ข้ามระหว่าง 2 อาคาร มีป้ายบอกทาง ตู้กดน้ำ แล้วก็ม้านั่งสไตล์ญี่ปุ่นเป็น prop เก๋ๆไม่เหมือนใครค่ะ บรรยากาศร้านถูกออกแบบมาในสไตล์มินิมอล โดยเขาจะ renovate ทาวน์เฮาส์เก่าให้กลายมาเป็น Transit หรือที่เรียกกันว่าเป็นจุดแวะพักผู้โดยสารการเดินทางชั่วคราวที่สนามบินนั่นเองค่ะ ฉะนั้นการตกแต่งร้านจึงออกมาในธีมสนามบินค่ะ แต่ก็คงความมินิมอลโดยการใช้สีขาวเป็นหลัก ซึ่งอีกหนึ่งความพิเศษของร้านก็จะอยู่ที่การ create เมนูออกมาให้มีกิมมิคไม่เหมือนใครค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้ลิ้มลองกัน มีทั้งเมนูขนมและก็เครื่องดื่มที่ผสมผสานรสชาติออกมาได้อย่างลงตัวค่ะ มาต่อกันกับ Yelloo ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลที่เปิดใหม่ในเครือ Yelloo Craft Cafe ค่ะ ที่นี่คอยต้อนรับทุกคนด้วยบรรยากาศสบายๆธีมสีขาวสะอาดตา แถมยังเต็มไปด้วยกลิ่นหอมกรุ่นของขนมและก็เครื่องดื่มที่หลากหลาย ซึ่งที่นี่เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของนมถั่วเหลืองแล้วก็กาแฟสดค่ะ แถมเขายังมีเมล็ดกาแฟจำหน่ายด้วยนะคะ ถ้าใครถูกใจก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านได้เลยจ้า มากันที่ Brewginning Coffee อีกหนึ่งคาเฟ่เชียงใหม่ที่มาแรง ตั้งอยู่ในย่านชุมชนเก่าแก่บนถนนช้างม่อยค่ะ ที่นี่นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของเครื่องดื่มที่มีให้เลือกลิ้มลองกันแบบจุใจแล้ว การตกแต่งของที่ร้านก็ยัง renovate ห้องแถวที่เป็นตึกเก่า มาทำใหม่แต่ยังคงโครงสร้างเดิมไว้เกือบทั้งหมดค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นอายคลาสสิกย้อนยุคแบบ hip ๆซึ่งด้านในร้านเขาจะมีเคาน์เตอร์บาร์อยู่ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่นั่งแบ่งเป็นอยู่สองข้างอีกนิดหน่อย ยังมีโซนห้องแอร์ที่เป็นที่นั่งแบบขั้นบันไดด้วยค่ะ และที่เก๋สุดๆ ก็คือมีกิจกรรมที่มีดีเจมาเปิดแผ่นเล่นเพลงด้วย หรือว่าถ้าใครอยากได้รูป hip ๆนะคะ เราขอแนะนำให้ออกมานั่งชิลที่โซน outdoor ค่ะ มานั่งรับแดดเบาๆจิบกาแฟ แล้วก็ให้เพื่อนแชะภาพสักแชะสองแชะ รับรองว่าสวยเท่มีคนกดไลค์รัวๆอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่อิชินบาร์แอนด์คาเฟ่ค่ะ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น อยู่ในสวนสวยใจกลางเมืองเชียงใหม่ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือบรรยากาศดีตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่น แถมยังมีชุดกิโมโนให้ยืมเช่าถ่ายรูปด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะแบ่งที่นั่งออกเป็นหลายโซน มีทั้งโซน outdoor ที่มีที่นั่งติดพื้นสบายๆ มองเห็นสวนเขียวขจีค่ะ แล้วก็โซนด้านในห้องแอร์ ส่วนเมนูอาหารก็มีทั้งเมนูคาวหวานหลากหลายมากๆเลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าอาหารร้านนี้อร่อยเด็ดจนอยากซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านเลยจริงๆจ้า Hopping กันต่อไม่รอช้าค่ะ ไปกันที่ The Baristro at Ping River ร้านกาแฟสไตล์มินิมอลที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่สวยเก๋ที่มีมุมให้ถ่ายรูปเพียบค่ะ โดยที่นี่จะถูกตกแต่งในสไตล์มินิมอลแต่แฝงไปด้วยความสวยงามของสัจธรรม ใช้วัสดุและความดิบแบบ loft ที่จะเน้นผนังปูนและก็เสาแบบเปลือยแบบเท่ๆค่ะ ที่สำคัญเขามีโซนริมแม่น้ำที่จัดให้เรานั่งจิบกาแฟชิลๆ มีบ้านไม้หลังเล็กๆ แล้วก็สะพานไม้ยื่นออกไปรับความสดชื่นจากแม่น้ำปิงท่ามกลางบรรยากาศดีๆด้วยค่ะ มาถึงคิวของนากามะคาเฟ่ร้านชานมไข่มุกที่มาแรงสุดๆในเชียงใหม่ค่ะ ตัวร้านจะอยู่ในซอยวัดอุโมงค์หาไม่ยากมีป้ายบอกทางตลอด ใครที่เป็นคอชานมไข่มุกบอกได้คำเดียวว่าต้องฟินไปกับร้านนี้แบบสุดๆค่ะ เพราะว่ารสชาติแล้วก็สไตล์ของทางร้านเป็นเอกลักษณ์มากๆ มีสูตรลับเฉพาะมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว ที่สำคัญมีไข่มุกให้เลือกหลากหลายมากค่ะ มีไข่มุกแบบแคลอรี่ต่ำด้วยค่ะ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าสายคลีนต้องถูกใจสิ่งนี้ มาต่อกันกับอีกร้านที่มีคำนิยามร้านสั้นๆว่ามีใจให้มัทฉะ ร้านนั้นก็คือมาโกโคโร Tea House and Matcha Cafe ค่ะ บรรยากาศภายในร้านตกแต่งน่ารักในแบบญี่ปุ่นค่ะ ในส่วนของเครื่องดื่มและขนมที่นี่เป็นแหล่งรวมชาชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นเลย มีทั้งมัทฉะ โฮจิชะ เกียวคุโระ แล้วก็เซนฉะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะสั่งเมนูไหนทางร้านก็จะชงให้แบบแก้วต่อแก้วแบบพิถีพิถันสุดๆไปเลยค่ะ แถมรสชาติก็กลมกล่อมอร่อยสุดๆ นอกจากชาที่ทำเป็นเครื่องดื่มแล้ว ทางร้านก็ยังนำชามัทฉะมาเป็นส่วนผสมในเบเกอรี่โฮมเมดและก็ขนมหวานอีกด้วยค่ะ Move มาที่อีกหนึ่งคาเฟ่สุดเท่อย่าง Once in a Blue Moon Cafe and Hostel กันบ้างค่ะ ที่นี่เขาโดดเด่นในเรื่องของการตกแต่งที่มาในสไตล์ loft ซึ่งเขา renovate อาคารพาณิชย์ในแบบดั้งเดิม ให้ออกมาสวยเท่ได้ feel แบบคาเฟ่เกาหลีเลยล่ะค่ะ ในส่วนของขนมและเครื่องดื่ม ที่นี่ก็มีให้เลือกลิ้มลองความอร่อยกันแบบจุใจ เปลี่ยน feel มาเช็คอินคาเฟ่ในเชียงใหม่ที่มีปลาคาร์ฟนับหมื่นตัวกันบ้างค่ะ กับคาร์ฟคาเฟ่ร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่มีปลาคาร์ฟหลากหลายสายพันธุ์นำเข้าจากญี่ปุ่นให้เราแวะมาชมกันได้อย่างใกล้ชิดค่ะ ใดๆแล้วต้องบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นคาเฟ่ในสวนที่ร่มรื่นชื่นใจจริง ๆ มีมุมต่างๆ ให้เราพักผ่อนกันได้แบบอิ่มๆเพียบ ไม่ว่าจะเป็นมุมสะพานแดงที่จำลองมาจากญี่ปุ่น อยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีสายน้ำไหลผ่าน แถมยังมีหมอกลอยฟุ้ง หรือว่ามุมบ่อปลาคาร์ฟที่เราสามารถมานั่งทานอาหาร พร้อมชมหมู่ปลาแหวกว่ายได้แบบเพลินๆค่ะ ที่สำคัญคืออาหารของเขาเสิร์ฟแบบครบครันทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น เครื่องดื่มและขนมโฮมเมดมากมาย รับรองว่าเป็นคาเฟ่ที่ตอบโจทย์สาย hopping อย่างแน่นอนค่ะ ทิ้งท้ายกันด้วยไร่ชาลุงเดชค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มาพิกัดเดียว ได้ครบทั้งกินพักเที่ยว ในส่วนของคาเฟ่จัดว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเขาเสิร์ฟอาหารขนมและก็เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของชาคุณภาพดี ซึ่งสามารถมานั่งทานชิลๆได้ในบรรยากาศสุดปัง มองเห็นวิวภูเขา สายหมอกแล้วก็ไร่ชาเขียวขจีค่ะ แถมเรายังสามารถเช่าตะกร้าไปเดินเก็บใบชาถ่ายรูปเล่นได้ด้วยนะคะ ดีต่อใจขั้นสุดจ้า เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา